ขัดเบานะคะ ขับปัสสาวะนะคะ เราจะใช้สมุนไพรตัวไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยในสมุนไพรทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็ใช้ได้หลายตัวนะวันนี้นิ่มจะมาแนะนำในตัวของอ้อยแดง อ้อยแดงเนี่ยเขาก็จะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆเราสามารถใช้ได้ทั้งต้นสดแล้วก็ต้นแก่นะต้นสดแล้วก็ต้นแห้งเนาะถ้าต้นสดเนี่ยเราก็จะนำมาหั่นเป็นแว่นๆนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณ 70-90 กรัม ส่วนแบบแห้งเนี่ยเราจะใช้ 30-40 กรัม ต้มน้ำสัก 2-3 ลิตรนะคะ ดื่มเช้าเย็นนะคะ ก่อนอาหารได้เลยเนาะก็จะเน้นในเรื่องของไตพิการร่วมด้วยขับเสมหะ แล้วก็ในเรื่องของนิ่วเนาะใครที่มีปัญหาในเรื่องของนิ่วเท่าเม็ดทรายก้อนเล็กๆ ก็สามารถดื่มตัวอ้อยแดงได้นะคะ ใครที่ปัสสาวะติดขัดนะคะ ขับปัสสาวะนะคะ ตัวนี้เนาะก็อยากจะแนะนำลองเอาไปต้มดื่มดูนะคะ แล้วก็ตัวอ้อยแดงเนี่ยเขาก็ยังมีนะคะเนาะในรายงานผลการทดลองในสัตว์ใน